วันนี้จะมาถอดนาฬิการุ่นเก่าๆ ยี่ห้อ nitella ใช้เครื่อง 1170 ครับ เป็นนาฬิกาของผู้หญิง ตัวเรือนหุ้ม ด้วยทองเค นาฬิการุ่นนี้การถอดเม็ดมะยม จะต้องหมุน เกลียวตัวนี้ออกครับ หมุนออก3รอบ 1 2 3 ครับ หมุนมากกว่านี้จะหลุดนะครับ หลุดจากคอไก่ด้านบนครับ แล้วดึงออกมาเม็ดมะยมออกมาได้เลยครับ นาฬิกาไขลาน ก่อนถอด ต้องหาตำแหน่งที่ล็อกมะยมก่อนครับ หมุนดูว่าตัวไหนมันมาล็อกตัวจักรไม่ให้ คลายตัว จับตัวจักรไม่ให้กลับมาล็อกครับ จับตัวจักรไว้แล้วปล่อยคลายลานให้หมดครับ เมื่อคลายลานหมดแล้ว ก็ถอดสายใย หรือตัวจักรออกมาก่อนครับ อันดับแรกเลยครับ การยกสายใยออกจากตัวเครื่อง ระวัง สายใยนะครับ อย่าให้ไปโดนอะไรเกี่ยว เดี๋ยวสายใยคดหมดครับ เมื่อถอดสายใยออกมาได้แล้ว ก็ถอด ตัวจักร คอม้าออกมา ไว้ด้านนอกครับ ยกแผ่นทับจักรคอม้าออกมา มาวางไว้ก่อนครับ และทำการถ่ายรูปไว้เช่นเคยนะครับ เมื่อนำแผ่นทับตัวจักรออกแล้วเห็นตัวจักรทุกตัวแล้ว กดถ่ายรูปไว้เลยครับ แล้วนำตัวจักรทุกตัว มาล้างทำความสะอาดครับ จักรเหล็กจักรใหญ่จักรคอม้า จักรเหล็กจักรใหญ่จักรคอม้าจักรวินาทีครับ นำมา ล้างด้วยน้ำมันเบนซินขาวก็ได้ครับ เบนซินขาวที่เติมเครื่องบินครับ ปัดให้สะอาดทุกตัว ทั้งเครื่อง ตัวจักร ปัดแล้วหมุนไปรอบๆครับ ให้ตัวจักรสะอาด เมื่อตัวจักรสะอาดทุกตัวแล้ว ก็นำมาหยอดน้ำมัน ทุกรู ทุกรูของเม็ดทับทิมครับ เม็ดทับทิมสีแดงๆนี่ครับ ตามรูทุกรูหยอดให้ครบทุกรูนะครับ นำจักรเหล็ก จักรเหล็กมาประกอบลงก่อนเลยครับ เอาด้านสั้นลงนะครับ จักรเหล็กลงตำแหน่งนี้ และตามด้วย จักรใหญ่ครับ และจักรวินาที เอาด้านยาวลงครับ จักรวินาทีเอาด้านยาวเสียบเข้าไปตรงกลางเลยครับ แล้วนำตัวแผ่นทับตัวจักร3ตัวนี้มาทับ มาประกอบลงไปก่อนครับ นาฬิกาเรือนนี้ เป็นนาฬิกาเก่าอีกรุ่นนะครับ ที่ อยากจะต้องการให้ทุกท่านได้เรียนรู้และศึกษานาฬิกาเก่าๆครับ ตัวจักรแต่ละตัวทุกคนต้องจำเอาไว้ครับ มันจะคล้ายๆกันแต่ว่าการประกอบจะไม่ค่อยจะเหมือนกัน ต้องจับตัวจักรทุกตัว ให้เข้าตำแหน่ง ทับทิมทั้งล่างและบนครับ เมื่อตัวจักรทุกตัวเข้าทับทิมล่างบนเรียบร้อยแล้ว ขยับตัวจักรตัวใดตัวหนึ่ง จะหมุนตามกันไปหมดทุกตัวครับ และนำแผ่นทับกระปุกลาน มาวางไว้ครับ บังคับกระปุกลานไว้ และนำแผ่นทับ กระปุกลาน ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปแล้วขันน็อต ตอนนี้ฝนตกครับ เสียงจะดังไปหน่อยนะครับ แล้วลองหมุนลานดู ตัวจักรทุกตัวจะต้อง เมื่อเราหมุนลาน ตัวจักรทุกตัวจะต้อง หมุนตามกันไปทุกตัวนะครับ อย่างนี้นะครับหมุนตามลงไปทุกตัว แล้วก็นำ จักรคอม้า ลงมาวางไว้ตรงตำแหน่งครับ ตำแหน่งของเขาก็คือรูทับทิมที่เหลืออยู่นั่นแหละครับ วางลงตำแหน่งนี้เลยนะครับ แล้ววางแผ่นพับจากคอม้า ลงไปบังคับคอม้า แล้วขันน็อต และทำการไขลาน เข้าไปประมาณ3รอบครับ แล้วเกียร์ตัวจักรคอม้าดู ต้องดีดซ้ายขวาซ้ายขวาครับ เมื่อจักรคอม้าดีดดีแล้วเรานำตัวจักรสายใยครับ ตัวจักรสายใย ก็จะมีแผ่นทับทิมอยู่ตรงนี้นะครับ แผ่นทับทิมจะอยู่ด้านนี้นะครับ ทางด้านบนขวามือครับด้านบนครับ เราคว่ำจักรสายใยลง จักรกรอกลงนะครับ แล้วเราก็สอด เข้าไปใน ให้ทับทิม ลงไปในง่ามคอม้าครับ เมื่อทับทิมเข้าง่าม เรียบร้อยดีครับ จักรกรอกก็จะทำงานได้ทันทีครับ นำ ประกอบเข้ามาในตัวเรือนครับ ใส่เม็ดมะยมเข้าไปแล้วขันน็อตล็อกเม็ดมะยม ไว้ครับ เป็นอันว่าเสร็จ เรียบร้อยครับ